สวัสดีจ้ามื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้ามื้อนี้พามากินข้าวเช้ากับส้มปลาแท่งตำแจ่วพริกดิบจ้าแต่ว่าใส่ตอนปลาแดกนำเนาะผักแก้มเฮามะฮุ่งน้อยต้นหอม ผักบุ้งลวกนี่ งามๆผักบุ้งลวกแต่สะออนคัก มะระมะระลวกมะระขี้นกน้อยลวกผักกาดลวก ที่เด็ด ขาดบ่ได้ มักแห้งมักคักอื้อ อ้อมใส่นี่ล่ะกองอยู่นี่ล่ะ <laughs> มาจ้ะ เอาแล้วก็มาแซ่บนำกันเลย เอาแจ่วก่อนเนาะ แจ่วพริกดิบมื้อนี้ อืม มะระขี้นกน้อยลวก ตอนปลาแดก ปลาขาว เอ้อฉีกเลย โอ้ยคำขอแฮะ <laughs> ผักบุ้งนาลวกคือเก่า ผักหลายคือเก่ามึง มึงน่ะ อืม ครับ อืม ส้มปลาแท่ง แต่สมัยเป็นเด็กน้อยพุ่นก็ยังมีคือเก่าอยู่ มักกิน ใส่เป็นตัวแหละ เพราะน้ำมันออก ผักกวางตุ้งลวก อืม ไปเก็บมาหมู่บ้านหนึ่ง ผักบุ้งหน่อย หาตอนปลาเข็งก่อน ปลาเข็ง อืม อื้อหือ แซ่บคือเก่ากินยามเลย มีทั้งต้น ทั้งหัว จ้ำเปรี้ยวๆ อืม อิ่มแล้วจ้า เผ็ด คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่านะจ้าพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะแต่ว่าคลิปนี้สาวสอนพาเลาะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้า